อ่านมึงก่อนอธิษฐาน
สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ วันสงกรานต์นี้นะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ นิดเองก็กำลังปิดบ้านค่ะทุกคนทำความสะอาดบ้าน ปิดบ้านเพื่อจะเดินทางเข้ากรุงเทพเหมือนกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 12 นะคะ นิดจะปิดบ้านแล้วก็เข้ากรุงเทพไปเพื่อรอป๊าป๊าเนาะป๊าป๊าจะลงเครื่องน่าจะช่วงบ่ายๆนะคะ นิดไปรับแกแล้วก็วันที่ 13 เราจะเดินทางกลับร้อยเอ็ดกันค่ะ ประตูที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เป็นประตูม้วนนะคะ นี่ติดตั้งนานแล้วตั้งแต่ช่วงซื้อบ้านใหม่ๆนะคะ เพราะว่าตอนนั้นมาอยู่ยังไม่ชินเนาะก็เลยรู้สึกกลัวนะคะ เป็นประตูแบบกระจกอย่างเดียวมันรู้สึกว่าเหมือนมันจะงัดง่ายนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะกลัวแล้วก็ระแวงเพราะว่าบ้านแถบนี้ก็จะมีป่าเยอะเนาะก็เลยติดประตูม้วนนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เห็นยังเช็คน้ำน้ำไหลดีป่ะ
ดีอยู่
ฮะ
ดีอยู่
ห้องอาบน้ำ <laughs> อาหมองขอเป็นเตียง3เตียงเพราะว่าสิได้นอนสบายกันทั้ง3คน วันนี้ป้าป่ามาถึงก็สิเมื่อยก็สิได้นอนคนละเตียงไปเลย ตื่นเช้ามาวันใหม่นะคะ ทุกคนก็มาแอบดูกล้องนะคะ ว่าที่บ้านเขาทำอะไรกันอยู่เนาะก่อนที่เราจะเดินทางกลับเห็นน้องชายกำลังปลูกหญ้าอยู่เลยค่ะ ส่วนน้องสะใภ้นะคะ ก็กวาดกวาดกวาดเตรียมของรอนะคะ เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ แล้วก็พาเด็กๆไปกินข้าวกันเนาะเสร็จแล้วก็เดินทางมาที่สนามบินดอนเมืองเลยนะคะ เกินคาดค่ะทุกคนตอนแรกนี่คิดว่าคนจะเยอะเพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์เนาะคนน่าจะเดินทางเยอะนะคะ แต่สรุปก็คือไม่เยอะนะคะ บนเครื่องก็ว่างๆนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเราเดินทางมาถึงช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงประมาณ6โมงเย็นนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ลมเปลี่ยนทิศนะคะ เครื่องบินจะลงอีกฝั่งของสนามบิน ซึ่งนิดไม่เคยลงฝั่งนี้เลย แต่เป็นเที่ยวบินที่เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะร้อยเอ็ดบรรยากาศดีๆมากเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่2ที่นิดทำเนาะเพราะว่าคลิปแรกนิดโหลดไปแล้วมันติดลิขสิทธิ์นะคะ โดนร้องเรียนเนาะนี่ก็เลยต้องมาตัดช่วงนี้ใหม่แล้วก็พากย์ช่วงนี้ใหม่นะคะพากย์เสียงใหม่เพราะว่าไม่ผ่านเพราะว่านิดเลือกใช้เพลงผิดเนาะน้องปั้นมาถึงหน้าสนามบินนะคะ ก็จะมี พระนะคะ พระพุทธรูปให้ ผู้คนสามารถส่งน้ำพระได้นะคะ น้องปั้นก็เลยแวะส่งพระแล้วก็แม่ก็บอกว่าต้องใส่ตรงบ่าท่านนะคะ อย่าส่งจากหัวลงมาก็คือส่งตรงบ่าท่านลงมานะคะ น้องปั้นก็ทำตามแม่แล้วก็ถามแม่ว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพระท่านชอบส่งน้ำหรือเปล่า <laughs> จริงๆมันเป็นเทศกาลแล้วก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่เราทำกันมานะคะ ก็อธิบายให้ลูกไปเนาะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือพ่อต้นมารับน้องชายของนิดเองค่ะ
ไปบอกเคพอการเลยเดี๋ยวพอการหู
เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง
สิเซอร์ไพรส์
อู้สิเซอร์ไพรส์พ่อกานต์เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยัง
วันเกิดพอการ
เอ้
สงกรานต์
ต้องมาอยู่ปากโป้งแน่นอน
พี่กายพ่อกานต์เกิดวันที่เท่าใดก่อนน้องเซฟ
14
ปีนี้ล่ะเกิดวันที่เท่าใด
13
โอ้เหลือ9 13 14 15ภายใน3มื้อนี้มื้อใดก็ได้เนาะว่าแต่เป็นวันสงกรานต์
เออมือได้ก็ได้ เพราะมันเป็นวันสงกรานต์
มันบ่พี่ป้าน
ถูกต้อง
เซอร์ไพรส์พ่อกานต์นี่แก พ่อกานต์มาดูตัว มาถึงบิ๊กซีสุวรรณภูมินะคะป๊าป๊านู่นเลยนู่น ส่วนเด็กๆพวกนี้ทำอะไรกัน ฮะ หาปืนไปฉีดน้ำบ่ลูกเล่นสงกรานต์กันเนาะเย้
อันนี้ละเอาคือมีสองหู
ไอ้เบิ่ง ไฮลาเฟต้า
นี่ชักปื้มตรงนี้
โอ้ยสีก็สวยสีน้ำเงินอย่างดีเลย
แล้วมักสีน้ำเงิน
<laughs> เมืองผู้ใดแกล้งน้องนะ ฮะ โอ้ โอ้
โอ้มันเป็นอย่างเฟตาคือห้องไห้
เป็นอย่างละลูก
เฟตาบ่ได้ขึ้นข้างหน้า
โอ้ เย้ถึงบ้านแล้ว เย้ปืนฉีดน้ำไง เบิ่งหน่อย
โอเคบ่
ฮ่า มีกระเป๋าโดนมานั่ง
ฮะ
เอาควาย เอาไม่เหลือกระเป๋าอีกบ่
คือบ่นางผิด มักสั่ง อ้าวโอ้ยมาบ้านไปนี่ ทุกคนมาดูค่ะ เฮ้กับข้าวของเราเพียบพร้อมแต่เรื่องนี่ มาดูนี่
โอ้
ปลาเผา สุดๆน่าอร่อย
อุ้ยผู้ใดกินนี่
มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันนะคะ น้องสะใภ้เผาปลาไว้รอค่ะนี่อยากจะกินเมี่ยงปลาเผานะคะ เพราะว่าป๊าป้า request มาอยากกินเมี่ยงปลาเผาแล้วก็ซอสแบบที่น้องสะใภ้ทำนะคะ เพราะว่าอร่อยติดใจมาก วันนี้นะคะเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้พ่อกานต์เนาะซื้อเค้กมาให้พ่อกานต์เพราะว่าเป็นวันเกิดของแกนะคะ จริงๆไม่รู้ว่าแกเกิดวันไหน เพราะว่าในทะเบียนบ้านไม่ได้ระบุนะคะ ใบเกิดแล้วก็บัตรประชาชนไม่ได้ระบุ เพราะว่าคนสมัยโบราณเนาะไม่จำวันที่ไม่ได้นะคะ นี่ก็เลยเอาเป็นวันนี้แล้วกันนะคะ จะมีเค้กเซอร์ไพรส์ให้แกค่ะ ตรงกับวันสงกรานต์พอดีนะคะ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์พ่อกานต์กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแกจะมีอาการยังไงบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ
มาหมกมัน
เค้กมาแล้ว ไปใส่
บอกกับกอง
ไปใส่ ฮะ เกิดอีหยังขึ้น เกิดอีหยังขึ้น
เอามันปิดไฟยังไง
ไปฟังกันหน่อยก่อน นะ เกิดอะไรขึ้น
ไฟใกล้จะดับ
ฮะ
ไฟโรงงานปิดเปิด
แสบบ่ต่อ ทำงานเมื่อยๆกินปลาเผาแสบเนาะเมี่ยงแสบแสบนะโมเทสแสบค่ะ แสบบ่แม่ กินปลาเผา อร่อยไหมอันนี่
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บมาก
ครับ
อีหยังเอา
เอาเป็นอย่างขึ้นหนาไฟ เออมาแล้ววันเกิดผู้ใด Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พ่อการ
อ่านมึงก่อน อธิษฐานก่อน
อธิษฐานไปนานเย่ อธิษฐานนำ อธิษฐานเฮียง
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานบางใด
ให้ลูกเต้าอยู่ดีไม่แห้ง
ให้ลูกเต่าอยู่ดีไม่แห้ง
อุตส่าห์โทรไปถามอีเมียเลย
อาจังไดบัน
ก็สิซื้อเลข
เว้ากันแนมกล่องน้ำแน่ ไม่ต้องคิดด้นขนาดนั้นน้ำ
เอามึงถามกันบ่ ว่าสิพูดว่าถาม
กำลังสึ่งอยู่มันบ่เอาไปตากอดผักก้านก่อน กอดผักก้านก่อนมันเกิดเร็ว หวี
Il est pas sûr.
พอต้นกับละ
ไม่ใช่แห้ง
เขาไล่หนีเขาว่าให้อยู่เขายานความลับแตก
บอกงี้เดี๋ยวอาการมาอยู่ดอกเดี๋ยวมันก็มาอ่อยๆเอาละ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 
โอกาส71 ปี
พ่อการปีนี้71 ปีอ้าว
ปีนี้
7171พี่น้อง 7171
ซื้อเลขเด้อ
7 ขวบกลายเป็นวันเกิดละ
กูลืมเบิ่งเลย
เออ
อธิษฐานอีหยังเนาะ
อธิษฐาน
เอากระเขินอยู่เนาะว่าท่านได้ตั้งตัวเซอร์ไพรส์ เขินอยู่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดดิ
อธิษฐานบ่แห้ง
ลูกหลานบอกง่าย
เออเดี๋ยวสิว่า
Il a trouvé autre chose maintenant.
ตากินข้าวก่อน
โอ้ไปตา
ไม่ว่าอยากเค้กนะ
อยู่จนลูกจนหลานบวชเลยเด้ออยู่จนเฟตาบวชบวชเลยเด้อ
บวชให้บ่ล่ะ
อยู่กับของเมียโอเค
อันดับแรกอันบ่พี่ปันว่าเฮ็ดบ่เป็นอันบ่เฮ็ดให้เบิ่ง เมี่ยงปลา อร่อยสุดๆไปเลย
Mais non, je peux lui donner la bouteille.
Oui, si tu veux.
Cadeau.
เดี๋ยว บอกได้บ่
ผู้เฒ่าก็บ่ฮู้จักระบุวันเกิดให้กันเนาะ
อันดับแรกนี่
ฮู้แต่ว่าสงกรานต์มี3มื้อ
ปลาตัวหาแล้วมาให้
แล้วก็
สงกรานต์มี3มื้อจะเกิดมื้อใด
ปลาใส่เด้อ
ยกปลาตัวนั้นมาให้ของขวัญอย่างนี้
ปลาใส่แล้วก็
เอาไว้
น้ำจิ้ม
เอาลูกเอา
กินบ่ตา
เดี๋ยวอย่าเพิ่มบ่มีคนมีมือวาง
เอามือวางนะ
เอาไปยังจำบ่
นี่ น้ำจิ้ม
ว่าภาษาอังกฤษใส่ไม่แจ๋ว
เสร็จแล้ว
เอาแม่เจ้าก็สิเข้าใจบ่
พี่ป้าพักบ่ พักนี่พี่ปั่นมาหอมเป้
ครับ
นี่
โอ้มันเป็นหอมเปรย์นะ
แม่น
ได้ตัวละ
เขาหมอใส่เส้นนำเด้เอาเขากินเอง
ก็ไหนจะเกิดสงกรานต์แล้วหมด
ค่าได้หน่อยตื่นน้องแบม
โอ้ แซ่บบ่ เอาเส้นบ่ลูก
ได้เงินหยัง
เอาเรามาอยู่
เซกาโด
Happy birthday!
ของขวัญวันเกิด
To you.
Thank you, thank you.
โอ้ว่าภาษาก็เป็น thank you thank you โอ้ thank you ก็เป็นแล้วเว้ย
Sans les dents, il parle l'anglais.
<laughs> คิวเบิร์กว่าพ่อตะบ่มีแขวนี่เว้าภาษาอังกฤษเป็นพะนะ คือตัวล่ะ
แซ่บบ่ปัง
เนี่ยครับ
<laughs> Pas bien, non.
Expliquez comment va.
ว่าตายแล้ว
C'est la même avant ou pas? C'est Maud qui fait.
Quoi?
C'est Maud qui fait le sauce et tout.
Elle est bonne, ouais.
แม่ โอ้ยป้าป่ากินแล้ว
สูตรกอง
สูตรเก่าแซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> แซ่บ
C'est pas piquant.
C'est pas piquant, c'est bon.
อิหยัง ล่ะ เจ้านำ
โอ้แม่แต้วนำ
Santé.
<laughs> ไปตากอยากซ่องเตบ่
นี่แม่
เอออยากไปหากิ้วเบิกไปไปซ่องเตกับกิ้วเบิกไป เอากินเดี๋ยวจังซ่องเตบ่ได้เด้
C'est beaucoup.
ไปปานแซ่บบ่ น้ำมันเฮ็ดสุดยอดเลย
เนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวสงกรานต์
Ah, pas.
ของพี่ปั๊มมันหัวบ่ลูก เออ หามห้องไห้เด้เจ้าของเล่นแล้วน่ะ
T'as mis de l'eau dedans?
มีน้ำบ่ลูกบ่มันหัวติ
มันหัว
มาหม่องว่าเลยให้เอาคือเซฟนี่
Alors là, ça veut dire santé. <laughs>
พาเค้ก ให้เจ้าของวันเกิดยัง
ไปจานหน่อยว่าจานหน่อยลง
ให้ปั่นแซ่บบ่ลูก
เออ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนไว้มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
C'est Tony prend pour travaux demain. Prend le moto.
Tu arrives?